กราบสวัสดี FC มิตรรักแฟนเพลงลุงหนวดทุกคนครับ EP นี้มากับคนดังอีกแล้ว เขาคือใครครับ เขาคือใคร อยากรู้ไหมครับ นี่เลยครับ หนุ่มน้อยคนนี้เลย น้องมินนะครับ PWC นะครับ ดูยอด Follow ผู้ติดตามน้องเขา 30,000 กว่าคนนะครับ โอ้โหห่างจากลุงตั้งหลายเท่าตัวนะครับ ส่วนลุงหนวดนั้นมีแค่ 500 คนนะครับ ต้องพัฒนาฝีมืออีกเยอะครับกว่าจะเท่าเทียมกับน้องนะครับ EP นี้ก็คงต้องให้น้อง มินมาแบกลุงหนวดอีกแล้วครับ เจอกันทีไรแบกลุงทุกเกมนะครับ ไปครับดูครับ EP นี้น้องเขาจะแบกลุงได้บูย่าหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ ต้นเกมก็ บ่ต้องมีอีหยังมากมายครับ ฟาร์มปืนสักกระบอกสองกระบอกก็พอครับ แล้วมีลงกับเราด้วย เจอเปิดก่อนครับ เปิดไปด้วยลุงดันเลยครับ โอ้โหสองสามตัวครับ เลือดน้อยครับ เลือดน้อยแต่ ต้องเอาครับ ต้องเอาครับ หาให้เจอแป๊บหนึ่งครับ ยังไม่เห็นศัตรูนะครับ แต่มันตอดลุงตลอดเลย อยู่นี่เองครับ โอ้ไอวอลลุงไม่มีแล้วด้วย ต้องดันครับ ยืนเฉยๆก็เสร็จอยู่ดี ขอหน่อยละกัน หวานเจี๊ยบ โอ้โห เพื่อนอย่างไว ไวเกิน damage ถึง 20ไปหรือเปล่าเนี่ย ไวเกิน โอ้โห ไม่ทันแล้วครับ ลุงว่ายังไงซะ EP นี้ Booyah แน่ครับ ดีไม่ดีเนี่ยเกมเนี่ยลุงหนวดเนี่ย ลุงอาจจะไม่มีคิวด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่า3คนนี้โอ้โห เปิดต้นเกมมาแบบนี้เขาเหมือนเขา จ้องครับ โดนแล้วเพื่อนเราโดนแล้ว เหมือนเขาจ้องที่จะลัดคิวลุงหนวดนะครับ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ มีแต่คนจ้องลัดคิว ลุงละอย่างท่อ น้องเบอร์2โดนแล้วครับ ตอนนี้อยู่ไม่มีใครอยู่กับลุงเลย ต่อไปก่อนครับ1ตัว2ตัว จะตึงสักแค่ไหนครับไม่ใช่2นะครับ ดาวไป1นะครับ กล้ามทองดาวไป1นึกว่า2นะครับ2นี่ก็เสร็จลุงครับ แล้วเหมือนทางนั้นจะเอา skill ชุบตัวเองมาครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ครับ โอ้3ดาวไปอีกรอบหนึ่ง รอเพื่อนเติมครับโอ้ยยอมครับถ้ามาขนาดนี้ลุงก็ยอมครับ มาดูสเต็ปน้องมินดีกว่า เยอะเกินสองคนนี้ลุงว่าลุงน่าจะไหวนะเพื่อนโอ้ขอบคุณครับน้องมินขอบคุณครับ ไม่ครับและแบบนี้ลุงยอมไม่ได้ครับอย่าไม่ได้ครับต้องลงแก้คืน เดี๋ยวขอฟาร์ม อุปกรณ์สักนิดนึง สัก1 ถึง 2 3 ชิ้นครับ แล้วเดี๋ยวเราไปงัดคืนครับตีนี้ ลุงดูรายชื่อมาแล้วครับ บุญบุญนะครับบุญบุญกับอีกคนนึงไม่แน่ใจกล้ามทอง แต่เมื่อกี้นี้ลุงไปแค่2นะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวลุงชวนเพื่อนไปด้วยครับ เอาแบบ4-4เท่ากันเลย ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ไปมีแล้วครับ และประเด็นคือเพื่อนเรายังอยู่กับตี้นั้นอยู่นะครับ ยังเหมือน ดึงเกมรอทีมอยู่ พอฝั่งนู้น4นะครับ ตอนนี้ฝั่งเราก็4ครบแล้ว แต่ลุงจะอ้อมครับเดี๋ยวอ้อมหลังให้เพื่อน เมื่อกี้เราพลาดเองเราไปแค่2นะครับ ไปเอาความมั่นใจเยอะไปนิดนึง เลยแยกจากเพื่อนนะครับ แต่รอบนี้ครับมันของแท้ ของแท้มันอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับดาวไป1ครับ ตีเดียวกัน 100% ครับ แต่เพื่อนอยู่ทางนั้นนะครับ บอกได้คำเดียวว่าไม่รอดครับตีนี้ ยังไงก็เสร็จทีมลุงหนวดชัวร์ครับ ช่วยกันโคบทั้งบนเขาด้านล่างนี่เต็มไปหมดครับ จะเอ๋ พ่อหนุ่มน้อย แม็กเดียว รอบนี้ลุงไม่ให้นะครับไม่ให้จังหวะชุบตัวเองนะครับ
Double kill.
นี่ครับแม่สาวน้อยนี่คนหนึ่งคนครับ น้องบุญบุญลุงขอนะจ๊ะ โอ้ชิวจัดประหลัดบอก 3-1 นะอันนี้ลุงไม่ได้ขิงนะครับแต่ 3-1 จริงๆนะครับ ลุงบอกแล้วทีมลุงมันตึงครับ เมื่อกี้นี้ลุงมา2นายถมลุงเฉย รอบนี้ลุงมา4นายก็ได้เสียวนะจ๊ะ ไปแล้วครับ เราได้มา3คิวแล้วก็สบายใจครับอุ่นใจแล้ว อย่างน้อยสุดก็ คงไม่มีใครกล้าลัดคิวเลยอีกนะ วังเวงอยู่แค่คนเดียวครับหัวแดงๆทีนี้ หมอนี่ตึงครับ หมอนี่สเต็ปดีตึงด้วย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นัดเดียวเรียบร้อยได้มาอีก1คิว
Quadra kill.
ลุงไวกว่า อีกเยอะอีกเยอะ แล้วยังมีคนนอกหมอกนะครับขับรถกันเกลื่อนเลย แล้ว3คนลุงว่าไหวชิวอยู่แล้ว ขอ damage ก็ดีวะ ขอ damage หน่อยครับ นี่ครับเวลาเล่น snipe ลุง มันก็แรงดีครับ snipe แต่ว่าข้อเสียของลุงก็คือลุงไม่ค่อยได้เล่น พอไม่เล่นแล้วมันจับจังหวะไม่ค่อยถูกสับบางครั้งก็ไม่ออกครับ ไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ยิงครับไม่ได้ยิงแต่ฟาร์มนะครับ4 คิววงแรก ก็ยังพอได้อยู่นะ รอชุบในวงได้เพื่อน ต่อหน้าต่อตาครับหน้าลุงครับ1 2ไปละ ใครอยู่ก็อยู่ครับ ขอขึ้นก่อน2ตัวนี้ก็ลง คงต้องเสียสละให้เพื่อนไปก่อนครับ เติมยาก่อนเดี๋ยวค่อยไปซุยใหม่เอาเพื่อนเราดาวหนึ่ง ถ้าเป็นปืนอื่นนี่เสร็จไปแล้วจ้ะ แม็กเดียว ออมเลยจ้ะจังหวะนี้เอ้า อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ตามไปก่อน
Dominating.
ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่แม่สาวน้อยเรียบร้อยไป
Unstoppable.
เพื่อน โอ้เล่นอย่างมันครับลืมดูเพื่อนเลยเพื่อนหมดครับ สวยเลยครับ save ให้เพื่อนก่อน save ก่อน ไม่เห็นจริงๆครับไม่รู้เพื่อน down หมดแล้วตอนแรกเห็น down แค่คนเดียวจังหวะชุลมุนครับ แล้ววงก็น่าจะไกลด้วยเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนครับอย่างน้อยสุดก็1แลก3ก็ถือว่าคุ้มครับ FC ถามว่าทำไมไม่เห็นได้ยินเสียงเพื่อนร่วมทีมเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับวันนี้งด ฟังเสียง FC ลุงหนวดสักหนึ่งวันครับ มีลูกแคนลุงหนวดแค่คนเดียวครับดีนะครับลุงมีเครื่องดีดด้วย ลูกแคนลุงหนวดก็มีแค่คนเดียว2คนนั้นก็เป็นน้องมินกับ FC 1คนโอ้โหและนอกหมอกก็ยังเล่นกันอีก โอ้ยอมจริงๆครับ และลุงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นนอกหมอกนะครับ เลยกะ ว่าต้องใช้ยาเท่าไหร่กะไม่ถูกจริง มีอีกนะครับโอ้อยู่หน้าต่อหน้าต่อตาอีก ดันไปก่อนครับยังไม่เปิด เติมสักกล่องหนึ่งครับโอ้บนสะพานมีอีก สะพานน่าจะ2ตัว เป้ง เป้งเรียบร้อยดาวไปหนึ่ง ไปหมอนี่ต่อเอ้า มันเป็นงานนะครับ มันเป็นงานครับ 1-1เราไม่กลัวอยู่แล้ว ส่งมาสิครับเอาไม่ใช่ 1-1 ครับ 2-1 แล้ว โอ้มีตัวมาแจมพลาดเลยครับ พลาดแล้วพลาดเลยพลาดแล้วพลาดเลย6 คิวเอาของความหวังหมู่บ้านอยู่กับน้องมินครับ ว่าไงครับรอดหรือไม่รอดครับ เจอ2ทางนะครับ สายไฮไลท์ซะด้วย มีงัดหัวนะครับมีงัดหัว13ตัวสุดท้าย3คิวน้องมิน ท้ายวงและจังหวะนี้น้องมินต้องแบกทีมแบก ต้องแบกแล้วแหละจังหวะนี้ พิวๆได้มา1คิวครับ โหดซะด้วยซ้ำเลย
Quadra kill.
แม่ไปอย่างไวครับไม่โหนสลิงนะครับ รุ่นนี้วิ่งลงน้ำอย่างเดียวครับ13ตัวเหลือ11ตัวแล้วครับมีโอกาสตอนนี้ก็ติดท็อป10แล้ว ชิวๆนะครับ FC คนไหนที่รอเล่นกับลุงหนวดก็เดี๋ยวรอช่วงเย็นได้เลยนะครับ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ลุงไลฟ์สดทาง TikTok นะครับ ลองเข้าไปดูแล้วกดจอยกับลุงหนวดได้นะครับเปิดเลขห้องเล่นนะครับ ถ้าลูกแคน on ลุงหนวดก็จะเล่นกับลูกแคนครับส่วนใหญ่ลุงไม่ค่อยได้รับ add ลูกแคนเป็นเพื่อนเท่าไหร่ ก็เลยบางครั้งอาจจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยไม่ได้ ชาร์จเลยจังหวะนี้ เอาว่ะใจได้ว่ะ ติด top 10แล้วก็ จวดเข้าไป เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ 5 kill แล้ว
Dominating.
อีกแค่ kill เดียวก็ทันลุงหนวดแล้วลุงได้มาแค่6 kill นะครับอย่างน้อยสุดลุงหนวดก็ไม่ได้กินไข่ต้มนะครับ เกมนี้ลุงไม่รู้แล้วครับว่าใครกินไข่ต้มบ้างแต่ลุงหนวดไม่ได้กินแน่นอนครับ สู้ๆมินสู้ๆสู้ๆ damage เหลืองก็เอาครับ
Unstoppable.
ตัวสุดท้ายครับ ไปยืนล่องัดหัว เกือบครับเกือบ เรานะครับไม่ใช่เขา เอาไงครับ อ๋อ จะตั้งแผนครับ เป็นแผนล่อซื้อ จะตั้งประตูวาร์ปนะครับ ตั้งไม่ได้ครับ ตัดสินใจตั้ง ice wall ไปก่อนสเต็ปนี้ ตั้งอีกรอบหนึ่งครับ แล้ว move ไป เป้งเข้าไปครับ ตึงจัด คุ้นๆนะครับ เป็นหมอนี่เสื้อแบบนี้คุ้นๆอยู่ อ้าว แล้วน้องเขาคิดที่จะชุบเพื่อนด้วยครับ แล้วมีเสียง มีเสียง รอดหรือเปล่าน้องมิน มีเสียงเข้ามานะครับ โอ้ จังหวะนี้ลอยอยู่บนฟ้าสองคนสามคน รวมน้องมินด้วย ตัวสุดท้าย Booyah บนท้องฟ้าหรือเปล่า ไม่นะ โอ้ ไม่ Booyah บนท้องฟ้าจริงๆครับ EP นี้น้องมินแบกทีมนะครับ สุดท้ายสุดท้ายสุดและสุดท้าย ต้องยอมน้องเขาจริงๆครับ ผู้ชายคนนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดกับน้องมิน FC และก็ลูกแคนลุงหนวดทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวีดัสสวัสดีครับ